หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพมาธิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อวันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยส่วนราชการและญาติโยมทุกฝ่ายนะครับร่วมบุญ วันคล้ายวันเกิด นะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลสังฆ มหาปรินายกนะครับ เด้อพระสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับญาติโยมที่มารอ ทำบุญใส่บาตรนะครับเนี่ย
สัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุ
สุทินัง วัตเมธานัง ทานาเม ปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ ก็ด้วยผลแห่งทานนี้ ความเป็นผู้ยากจนเข็ญใจ ไร้ทรัพย์อับปัญญา อย่าได้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าเลยคำว่าไม่มี คำว่าขาดเขินคำว่าบกพร่อง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ในภพน้อยและภพใหญ่เลย เรายินดีในทานการให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จซึ่งอาสาวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโห ตุ สา ธุ
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมโดยคณะสงฆ์นะครับ
ใส่บาตรเนาะใส่บาตรเนาะขอเจ้าหน้าที่
วันนี้ได้รับความเมตตา
ผู้รับไถ่บาตร หรือจิตอาสาด้วยเด้
จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเมตตา
อ
มาร่วมงานนะครับในฐานะนะครับทำหน้าที่แทน เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมก็
เด้ อก็เลยเป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบอนะครับพ่อดาบหนังนะครับใส่บาตรเป็นคนแรกนะครับนี่
ช่วย อำนวยความสะดวกพระสงฆ์ด้วยเด้อตักบาตรไถ่บาตร
ยังเข้มเหมือนเดิมนะครับพ่อดาบหนังนะครับ
ใช้ หรือ ภาชนะไถ่บาตรหรือพอออกไม่ออก ผู้สะดวกก็ค่อย เปิดเด้อ
ภาพมันย้อนแสงนะครับมุมนี้จะมืดเป็นส่วนมากนะครับเนี่ย
ขอกราบพระครูภาวนากิจจาภรณ์ ได้นำอาสนะ สงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งได้รับความเมตตาธรรม
ขออนุญาตถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
พ่อพระครูสิริธีรวัฒน์
วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับวันคล้าย
รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ
วันเกิดอายุวัฒนมงคลนะครับ
ได้เมตตาเดินทางมา
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับสกล
เป็นประธานในพิธี เจริญพระพุทธมนต์ถวาย
มหาสังฆปรินายกนะครับ
เป็นพระกุศล
เด้อมีการทำพิธี
แด่สมเด็จพระสังฆราช
นะครับเจริญชัยมงคลคาถานะครับ ในอุโบสถการประเรียนวัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพาน
มหาสังฆปรินายก
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ทางจังหวัด
ส่วนราชการญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ มาร่วมใส่บาตรนะครับนี่ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไม่สามารถเก็บภาพให้หมดได้นะครับ
ยุทธวิธีไทย
ขออนุญาตถ่ายเป็นภาพวิดีโอนะครับ
ทางอุโบสถ การประเรียน จำนวน
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบอนะครับ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูสิริศีลวัฒน์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นประมุขประธานนำพาคณะสงฆ์นะครับ
ก็
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด รูปนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ
บาง
เด้อ
ก็
น้อมถวายนะครับ แด่นะครับ
เบื้องหลัง
สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ลงครัว
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับ
โอ
สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เด้อ
พระสงฆ์ส่วนใหญ่ก็
พระชนมายุนะครับ เก้าสิบเจ็ด ปีนะครับ แต่ขอโทษขออภัยนะครับ
บาท
อาจจะให้ข้อมูลไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นะครับ
นั้นก็ จะได้ทำบุญแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งเป็นภาพที่ หาได้ยาก
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับ
เรียกมังคลมุตตมัง
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ของวัดบ้านเกาบอเด้อนะครับ
สมณะนักบวช
พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ
ศีลาจารวัตร
และก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริศีลวัฒน์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ประวัติ
มาเป็นประมุขประธานนะครับ
ที่เราจะได้บันทึกไว้ในความทรงจำบันทึกไว้
ทำพิธี นะครับเจริญชัยมงคลคาถานะครับน้อมถวายนะครับ
ความดีของเรา ว่าเราได้ เดินทางมาร่วม
แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
พระสงฆ์
สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ
วาระโอกาส
ได้โยมพ่อพัดนะครับ
ถวายพระกุศล
เป็นผู้ช่วยพยุงพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
แปดรอบ
กระดูกหลังนะครับพุนนะครับ
สิบหก
เวลารับน้ำหนักมากๆจะปวดนะครับ ก็เลย ได้อาศัย
สังฆราช
โยมอุปถากนี่นะครับ โยมพ่อพัดนะครับ คอยช่วยพยุงและก็ลดน้ำหนักบาตรนะครับ ไม่ให้หนักมากเกินไปนะครับ
ปฏิบัติธรรม
พออายุมากขึ้นนี่ก็
เจริญ
นะครับ บุญบารมีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าอายุสังขารก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับ เด้อ
ได้ข่าวทั้งหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาว ญาติโยมก็ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงเป็นบุญเป็น
วันนี้กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ร่วมกันทุกๆฝ่าย ในมงคลสูตรท่านได้กล่าวว่าการแห่งสมณะ เป็นผู้สงบ เป็นมงคลยอดชีวิต ท่านได้เห็นก็เป็นบุญตาท่านได้เจรจาก็เป็นบุญปาก
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
ท่านได้อุปถัมภ์ปัญหาก็เป็นบุญที่สุขใจ
นี่นะครับญาติโยมมารอใส่บาตรนะครับนี่
สมต่อความเอาไว้เป็นบุญนี้เป็นบุญของความสุขให้ผู้กลัวความสุข
ตรงหน้าหอแก้ววัดบ้านเก่าบอนี่นะครับ
ให้ที่ทำเอาไว้ เป็นปัจจัยเมื่อหน้าถ้าเอาให้สูงส่งเอาประสงค์สิ่งใด ก็จะได้สิ่งนั้นบรรดาให้ดังกุรา ก็บุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เบื้องบุญอยู่เบื้องหลังความ ดีงามทุกสิ่งทุกประการ แม้เรา
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่สภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
หรือ นานๆครั้งนะครับ
ไม่พิกลพิการไม่เบียดเบียนตามที่ตนจะดีเป็นมนุษย์
คณะสงฆ์นะครับวัดบ้านเขาบอนะครับปกติบิณฑบาตในช่วงวันพระนะครับบิณที่วัดนะครับแต่ว่าด้วย
ก็เพราะอานิสงส์แห่งบุญเพราะฉะนั้นเรามีจิตใจที่ดีงาม
ญาติโยมที่อยู่ใกล้นะครับกราบอาราธนา
ไปในทางสร้างคุณงามความดี
นิมนต์ไปอนุเคราะห์นะครับก็เลยไม่ได้รวมกันเยอะขนาดนี้นะครับ
ไปในบุญ
โดยปกติที่วัดบ้านเก่าบอนะครับก็ประมาณร้อยต้นๆนะครับ
กุศล จิตใจเราจะประเสริฐ มีจิตใจที่สูงส่งเมตตาธรรม
ช่วงนี้จำพรรษา นะครับปีที่ผ่านมานี่นะครับ
ก็เพราะอานิสงส์แห่งบุญ
จำพรรษาด้วยกันร้อย
บุญเป็นเงาก็ตามจิตบุญเป็นเหตุให้รู้ที่
แปดรูปร้อยเก้ารูปนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีครูบาอาจารย์แวะเวียนมาประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับเข้าปริวาสกรรม
ไปเกิดที่สัตว์ราดี ดังที่เราประเทศไทย
อยู่ด้วยกันนะครับทางผู้อยู่ประจำ
บุญที่ทำบุญรักษา บุญรักษาตกสงสัย
และครูบาอาจารย์ผู้มา
ในสิ่งทำเราตกใจ
ร่วมบำเพ็ญบารมีนะครับประพฤติปฏิบัติธรรมประมาณร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่รูปนะครับ
บุญตกใจนะวันสวัสดี
ส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ
กล่าวไว้ว่า สมบัติที่ชาวพุทธจะพึงได้พึงถึง
ผู้มาปฏิบัติธรรมก็ประมาณร้อย อ่าสี่สิบกว่าชีวิตนะครับนี่
มีอยู่ถึงสองประการ
กำลังจะให้ข้อมูลผิดแล้วนะครับ
ประการที่หนึ่งก็คือขันติสมบัติ การที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ที่ว่าเป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ กิจโจมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพ ความเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยากเพราะมนุษย์นั้นเป็น สัตว์ที่มีใจประเสริฐ สามารถฝึกฝนอบรมจิตได้เราจะฝึกช้างฝึกม้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ฝึกโคฝึกสุนัข
พร้อมนะครับภริยานะครับ
หรือสัตว์อะไรต่างๆให้เชื่องให้ปฏิบัติตามคำสั่ง
เดินมาร่วมงานนะครับ
ของเราได้ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่ดี แต่การฝึกฝนอบรมจิตของมนุษย์เหล่านั้น สามารถพ้นไปจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้เพราะเป็นอภัพพสัตว์เป็นอภัพพบุคคลเป็นสัตว์ที่ไม่คู่ควร ไม่สามารถที่จะทรงคุณธรรมเบื้องสูงไปได้ เพราะฉะนั้นอัตโตเสโตมนุษย์เส ในหมู่มนุษย์นะบุคคลผู้ฝึกฝนอบรมตนดีแล้ว จึงเป็นบุคคลผู้ประเสริฐเพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่เกิดขึ้นมา เพื่อพัฒนา นะความเป็นอยู่พัฒนาชีวิตและจิตใจของเราให้ดีขึ้นสูงขึ้นตามลำดับเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ นะโดยการสั่งสมบารมีนะทั้งสามสิบทัศ นะหรือว่าทั้งสี่ประการ นะที่เราได้ นะสวดสาธยายได้ยินได้ฟังตั้งแต่ทานบารมี นะการเสียสละการแบ่งปัน ศีลบารมีการรักษากายวาจา
นะครับต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับ
ให้เป็นปกติ
เด้อเป็นภาพพิเศษนะครับโอกาสที่จะหา
ห้ามไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายผู้อื่น
นะครับภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นเรื่องยากนะครับทั้งญาติโยมทั้งครูบาอาจารย์นะครับ
เนคขมมะบารมี การงดเว้นจากกามคุณก็เป็นในที่ชอบ
เพจของวัดนะครับวัดบ้านเกาบอนะครับ
ปัญญาบารมีการสั่งสมปัญญา
ธรรมะวัดบ้านเกาบอและถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ
ความรอบรู้ทางคดีโลกคดีธรรม รอบรู้ในรูปนามสังขาร ความไม่เที่ยง ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาความบังคับบัญชา ให้เป็นไปตามความปรารถนาของผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้ อย่างกินจีสมุทัยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
สายโค้งนะครับนี่
มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
มาถึงตรงนี้ก็โค้งมานี้นะครับนี่
สิ่งเหล่านั้นทั้งมวลก็ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา
เออนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ทุกอย่างไม่ว่าเป็น
เป็นภาพพิเศษนะครับญาติโยมก็อยากจะได้เก็บภาพไว้เหมือนกันนะครับ
สังขารที่มีใจครองมีชีวิต หรือว่าสังขารที่ไม่มีใจครอง
ได้อาศัยโยมพ่อพัดนะครับ เป็นโยมอุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคอย
อยู่ในดินชีวิตอย่างอาคารบ้านเรือนตึกรามบ้านช่อง
ถ่ายบาตรให้นะครับนี่
เป็นต้นก็มีความเสื่อมความสิ้นไปทุกขณะไม่จีรังยั่งยืน แม้ร่างกายของเราก็เหมือนกัน ไม่จีรังยั่งยืนเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวไข้เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวตัวร้อนเดี๋ยวไม่สบาย นะอันนี้คือสภาวะนะความเป็นจริงเพราะฉะนั้นปัญญาบารมี นะคือการสั่งสม นะซึ่ง นะปัญญาความรอบรู้ใน รูปนามสังขารในความไม่เที่ยงในความเป็นทุกข์ในความไม่มีตัวตน นอกจากนั้นก็วิริยะบารมี นะสั่งสมบารมีด้วยความภาคเพียร นะใช้ความอดความทนเพราะความเพียรนั้นแม้เทวดา ก็ไม่สามารถพยากรณ์ได้วิริเยนะทุกขมัจเจติ นะบุคคลจะล่วงพ้น จากความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงได้ ก็เพราะอาศัยความเพียรเพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีความเพียรนั้น นะจึงก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น นะเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุดนะไม่รู้สุดสิ้นหวังตั้งมั่นหมาย หวังไว้เถิดหวังยั่งยืนไม่คืนไกลสัตว์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจคือความเพียร เพราะฉะนั้นความเพียรนั้นจึงเป็น นะเครื่องบ่งบอกนะถึงความสำเร็จนะของบุคคลเวทนา นะความเจ็บปวด นะรวดร้าวที่เกิดขึ้นต่อร่างกาย นะทนต่อความลำบากกรากตำหาอยู่หากินเลี้ยงชีวิต นะทนต่อความเจ็บใจ สภาวะอารมณ์ นะที่เราไม่ชอบไม่ปรารถนาฟังเขานินทาว่าร้ายนะเขาใส่ความ นะทั้งทั้งที่ไม่เป็นความจริงอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้ความอดความทน นะเพื่อชนะ นะซึ่งปัญหาอุปสรรค นอกจากนั้นก็สัจจะบารมี นะคือ นะมีความซื่อสัตย์จริงใจ นะตั้งสัจจะไว้นะให้มั่นคง นอกจากนั้นก็อธิฐานบารมี นะคือความตั้งใจไว้ในสิ่งที่ นะเป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นบารมีเราตั้งใจ จะทำความดี อะไรไว้ก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ นอกจากนั้นก็เมตตาบารมี
นะครับ ผู้ทำหน้าที่ถ่ายบาตรไม่ทันแล้วนะครับเนี่ย
แผ่เมตตาจิต ไปในทุกทิศเรียกว่าเป็นอัปปมัญญาเพราะทุกคนรักความสุข
ไม่ได้เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ
เกลียดชังความทุกข์ฉันใดสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย
ไม่ได้เตรียมเจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไว้นะครับก็เลย
ก็รักความสุข เกลียดชังความทุกข์เหมือนกันฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่แผ่เมตตา ปรารถนาดี นะไม่ อาฆาตจองเวรต่อผู้ใดนั้นจึงไม่มากด้วยเวรไม่มากด้วยภัย ผู้ที่มีเมตตาเป็นอาวุธ สีหน้าคนผ่องแย้มและแจ่มใส หลับเป็นสุขลุกตื่นก็ชื่นใจ และจะไม่ฝันร้ายสบายดี ไฟสตายาพิษมีฤทธิ์กล้า ไม่มีทางปกปิดชีวิตของ ผู้เจริญเมตตามาช่ำชองและจิตของผู้นั้นตั้งมั่นไว้ ผู้เจริญเมตตาเป็นอาจิน สิ้นชีวิตตายลงไม่หลงไหล ถ้าไม่รู้อรหันต์ก็พันไป บังเกิดในพรหมโลกเป็นโชคดีเพราะฉะนั้นเราสร้างบารมี นะทั้งสิบประการนี้เพื่อความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ นะแห่งชีวิตและจิตใจ นะเพราะฉะนั้นคติสมบัติ นะประการแรกที่ชาวพุทธจะพึงได้พึงถึง นะประการที่สองการสมบัติ คือเกิดทันสมัย นะที่มีคำสั่งสอน นะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะยังคงปรากฏ นะไม่ได้เลือนหายแม้เราไม่ได้เกิดทัน นะพระรูปกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เราเกิดทันหลักธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป็นโอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการยังบุญกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตาปริโยทัปปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังนี้เป็นคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เพราะฉะนั้นเราเกิดทันหลักธรรมคำสอนชื่อว่าเกิดในการสมบัตินะได้สมบัติอันล้ำเลิศประการที่สอง
ไปถึงยังมา ห่วย
นะประการที่สาม ก็คือประเทศสมบัติ นะเกิดในปฏิรูปประเทศ นะดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะในน้ำมีปลาในนามีข้าวไม่ลำบากเกินไป นะไม่ไปเกิดในสถานที่นะที่แห้งแล้ง นะทำมาค้าขายหาอยู่หากินก็ไม่สะดวกนอกจากนั้นก็มีภัยสงคราม นะลบลาข้าวปันกัน อันนี้เราเกิดในปฏิรูปประเทศ นะดินแดนที่มีพระรัตนตรัยนะดินแดนที่มี พระพุทธศาสนา นะเป็นที่พึ่งนะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ นะก็ถือว่าเราได้สมบัติ นะประการที่สามก็คือประเทศสมบัติ คือเกิดในประเทศอันสมควร ดินแดนที่มีพระรัตนตรัยดินแดนที่มีบัณฑิตนักปราชญ์ นะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะผู้ให้ คำแนะนำชี้ช่องบอกทาง นะให้เราได้เดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความดี ประการที่สี่กุลสมบัติ นะคือเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า